ครับ สุดแสบอะไรนะ กลางซอย โอ้โห <laughs> สวัสดีทักทายครับ อ๋อ ไลฟ์ทุกเช้าทุกเย็นฮะ เช้าครั้งหนึ่งเย็นครั้งหนึ่ง เออ ก็ให้ไลฟ์บ้างสิแหม จะให้มาถึงแล้วแบบยิงกันปุ๊บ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  อะไรนะ ปืนเท่จัง อ๋อ อันนี้เป็นปืนอวกาศฮะ <laughs> ปืนเลเซอร์ฮะ สวัสดีทักทายครับ แหมคุณอลูมิน่าแมน <laughs> ห้องนี้มีแต่ฮีโร่อะอยากเห็นนะพี่ อยากเจอตัวเป็นๆ อยาก hang out ใช่ไหม <laughs> อยากเจอกัน อ๋อ รีโมทบังคับวิทยุ เนี่ยนะ <laughs> เอ้า ก็ถือมือขวาเป็นปืน ปุ้งปุ้ง ถือมือซ้ายก็เผื่อเจ้าหน้าที่